อย่างตอนนี้ครับที่ต้องใช้โหมดอยู่ก็เป็นโหมด โฟร์ เค นะครับ หกสิบ frame rate นะครับผม นี่ ดูความชัดเจนนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับสำหรับ GoPro แล้วเนี่ย ภาพเขาจะชัดมากๆนะครับ ก็ต่อเมื่อที่ แสงนะครับพอ แสงตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และตอนนี้นะครับมุมที่ต้องใช้นะครับ หรือเลนส์ที่กำลังเลือกอยู่นะครับ เป็นแบบ narrow นะครับ จะเป็นแบบใกล้นะครับผม เดี๋ยวไปดูแบบที่แบบกว้างๆกันหน่อยแล้วกันนะครับ ในส่วนของ GoPro นะครับ ไม่ว่าจะเป็น GoPro เก้า นะครับ หรือ GoPro สิบ เนี่ย มันจะมีเลนส์ให้เราเลือกนะครับ เนี่ย อันนี้จะเป็น เลนส์แบบ narrow นะครับ ก็จะแคบลงมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูเลนส์ต่อไปนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น linear นะครับ ก็จะกว้างขึ้นนะครับผม linear narrow นะครับ อันนี้เป็น linear นะครับผม กว้างขึ้นแน่นอนครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น wide เลยนะครับ ก็จะกว้างกว่าเพื่อนนะฮะ และอันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดู super wide นะครับผม นี่เลยคือ super wide นะครับ super wide นี่ก็ เหมาะมากนะครับ เวลาที่เราถ่ายแบบเซลฟี่ อยากให้เห็นแบบ มุมกว้างๆของบรรยากาศนะครับผม เนี่ยเช่นอย่างนี้ฮะ นะฮะ กว้างไหมครับ แต่แน่นอนนะครับ super wide เนี่ย ด้านข้าง ด้านขอบข้างๆเนี่ย มันจะ มันจะงุ้มเนาะ มันจะเหมือนกับ fish eye นะครับ มันจะเหมือนกับ fish eye เลย เห็นไหม อ่า โอเค และในส่วนภาพที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้า เค ครับ <laughs> ตัวนี้เนี่ยเป็น ห้า เค หกสิบ frame rate นะครับ ซึ่งเลนส์ที่กว้างที่สุดในตอนนี้ก็จะใช้ได้แค่ wide นะครับ แต่ไม่ถึง super wide นะครับผม คือมันชัดมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราสามารถทำ slow motion ได้แล้วนะครับ ที่ หกสิบ frame rate ซึ่งดีมากครับ อ่า ซึ่งร้านพี่ๆเขาอยู่ใน เอ่อ The Premium Place นะครับ ที่สุคนธสวัสดิ์นะฮะ คืออยู่ใกล้กันเลย คือตึกผมเนี่ยอยู่ข้ามกำแพงเข้าไป <laughs> ทีนี้ผมก็เลยเดินมา เดินอ้อมมาอยู่หน้าซอยแล้วก็เข้าที่ Premium Place นะครับผม อ่ะ โอเค วันนี้มาเอา gadget เพิ่มนะครับ ก็คือ มีแผนว่าจะไป เอ่อ เสม็ดพรุ่งนี้นะครับ ไปเสม็ดพรุ่งนี้ แล้วก็เลยว่าจะมีดำน้ำด้วย ก็เลยมาซื้อพวก Extreme นะครับ อุปกรณ์ Extreme สำหรับ GoPro นะครับ กันสั่นไม่ต้องห่วงนะครับ คือกันสั่นมาก ไม่ว่าจะลงเท้า หนักแค่ไหนนะครับ มันก็ไม่สั่น โอเคเยี่ยมมากนะ โอเคเรามาถึงแล้วนะครับที่ Extreme GoPro เมื่อวานนี้เราก็ได้ของจากร้านพี่เขาแล้วนะ ก็ให้ Grab มาเอาของครับ อ่ะโอเคซื้อของเสร็จแล้วนะครับที่ Extreme GoPro นะครับผมก็พูด Extreme GoPro มาตลอดเลยขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับก็มาซื้ออุปกรณ์ที่เป็น Extreme นะครับเราจะได้ ลุยได้มากกว่าเดิมนะครับซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย การที่เราเอา GoPro สิบ GoPro เก้าเนี่ย ไปลงน้ำนะครับ คือถ้าเผื่อไปลงน้ำธรรมดาไม่เป็นไรแต่ถ้าเราเอาลงน้ำ ที่เป็นคลอรีนหรือน้ำเกลืออย่างเงี้ย หรือไปลงทะเลเลย ผมว่าถ้าเผื่อตัวเปล่าๆไปเปลือยของเขามันจะ พังง่ายนะครับสำหรับผมนะเดี๋ยวมันจะพังง่ายเอาอย่างนี้แบบ safe ๆเลยดีกว่าให้เราใส่ตัว การ์ดให้เขาดีกว่านะครับใส่เคสใส่การ์ดดีกว่า ก่อนที่จะเอาลงนะครับแล้วก็สามารถลงได้ลึกกว่าเดิมด้วยนะครับเกินสิบเมตรแน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เราไปลงน้ำน้ำเค็มหรือน้ำคลอรีนเนี่ยเดี๋ยวมันจะ เป็นคราบนะครับติดอยู่ข้างในเครื่องนะครับ อันนี้น่าเป็นห่วงมากต้องระวังนะครับ เนาะยังไงก็ได้เข้ามาแล้วก็รักษาเขาดีๆเขาจะได้ ไปเก็บความทรงจำดีๆนะครับเก็บภาพที่สวยงามเวลาที่เราได้ออกไปเที่ยวนะครับไหนๆก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันตั้งนาน แต่พอได้ไปเที่ยวแล้วก็เก็บความรู้สึกดีๆกลับมา ด้วย GoPro นะครับกับ GoPro สิบนะจ๊ะไปละโอเคเดี๋ยว จะ เพิ่ม footage ให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ สั่นนะครับที่เป็นแบบว่า Boost hypersmooth เลยนะครับแบบ ห้า เค หกสิบ Frameless นะครับ ไงฮะ สั่นไหม เยี่ยมมากเลย เยี่ยมจริงๆ เริ่มตรงนี้นะครับ โอเคจบกันแล้วนะครับ เดินกลับมาบ้านแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้ไปซื้อของที่ที่ <laughs> Extreme GoPro นะครับอยู่เนี่ยแค่เดินข้ามกำแพงรั้วไปก็ได้แล้วแต่เราต้องเดินอ้อมไงเพราะมันเข้าหมู่บ้านเขานะครับที่ Premium Place นะครับ โอเค หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับแล้วก็ ถ้าเผื่อถูกใจนะครับก็ไปซื้อกันเลยแล้วก็เอามันไปเที่ยวนะแล้วก็เก็บภาพสวยๆนะครับ ไปละบาย